ซึ่งจังหวัดพังงานะคะจะมีร้านเจน้องเป็นร้านของฝากจากจังหวัดพังงาซึ่งจะมีทั้งอาหารและผลิตภัณฑ์ของฝากค่ะมีทั้งของคาวของหวานเลยส่วนจุดยืนของแบรนด์เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การผลิตและก็ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงและเป็นของท้องถิ่นจังหวัดพังงาค่ะ ต่อไปเป็นภาพลักษณ์ที่ต้องการสื่อสารนะคะภาพลักษณ์ที่เราต้องการให้เห็นเนี่ยคือเป็นความอบอุ่นเป็นความที่อยู่ในท้องถิ่นมันมีความที่เป็น culture ของจังหวัดนั้นๆเลยแล้วก็นำโดยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาที่ถูกด้วยค่ะจุดเด่นที่เราต้องการสื่อเนี่ยหนึ่งเลยความหลากหลายของผลิตภัณฑ์เพราะว่าทางเราเนี่ยได้มาสามอย่างเป็นของฝากหนึ่งน้ำพริกกุ้งเสียบสองขนมพริกไทยและสุดท้ายเลยก็คือขนมเต้าซอค่ะที่เราได้มาแต่ว่าร้านเจน้องเนี่ยมีอาหารที่เป็นร้านออฟไลน์ด้วยต่อไปเป็นคุณภาพและรสชาติค่ะข้อนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าถ้ารสชาติไม่ดีแน่นอนคนไม่กลับมาซื้อค่ะและสุดท้ายเลยการบริการที่เป็นมิตรต้องบอกก่อนว่าพนักงานเนี่ยมีความเป็นกันเองมากไม่ได้คิดมาเองเรื่องนี้เราโทรไปหาเจ้าของร้านเลยว่าเพราะว่าเราต้องมีการคุยกับเจ้าของร้านก่อนว่าเราจะเอาคอนเทนต์อย่างนี้เนื้อหาแบบนี้มาสร้างเป็นการตลาดเราก็เลยได้มีการโทรคุยกับเจ้าของร้านซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเป็นการที่ค่อนข้างคุยง่ายและเป็นกันเองมากๆค่ะ สื่อเดิมที่เจน้องมีเนี่ยมีอยู่สี่แพลตฟอร์มด้วยกันคือ Facebook TikTok Shopee และ Instagram แต่ว่าเรานะคะจะทำการที่ผลิตสื่อใหม่เลยถามว่าทำไมถึงผลิตสื่อใหม่แต่ว่าเป็นสื่อเดิมคือสื่อเดิมเนี่ยเจ๊น้องยังไม่มีการอัปเดตทุกๆวันบางทีหายไปหนึ่งเดือนหายเป็นเป็นปีเลยก็มีทางเราก็เลยสร้างเพจ Facebook ใหม่ TikTok ใหม่และ Instagram ใหม่ค่ะ ส่วน keyword ของแคมเปญนี้มันจะมีเกือบทุกคลิปละกันว่าของฝากต้องเจ๊น้องคำนี้คือเราคิดมาเองแล้วก็จะมี character เจ๊น้องก็คือจะเป็นเจ๊ที่พูดภาษาใต้แล้วก็ผมจะฟูๆแล้วก็จะเป็นกันเองขี้เล่นด้วยนะคะทางเราก็เลยจะเป็น character ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำได้ง่ายยิ่งขึ้น ส่วน our goal ของเรานะคะ goal แรกเลยก็คือการสร้าง character เจ๊น้องให้เป็นที่จดจำของลูกค้าสองเลยก็คือการวางแผนผลิตผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพแล้วก็ส่งเสริมยอดการขายและสามเลยการฝึกทำงานเป็นทีมค่ะคือเราจะทำการเอาธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยมาดูว่ามีโอกาสหรือว่าอุปสรรคอะไรแล้วมาวิเคราะห์กันค่ะ ต่อไปเป็น Product Photo เป็นรูปที่เราถ่ายเองและแต่งเองค่ะอย่างรูปตรงกลางรูปนี้อ่ะสงสัยไหมว่าทำไมถึงเป็นสงกรานต์เพราะว่าคอนเทนต์ที่เราลงเนี่ยเป็นช่วงสงกรานต์พอดีค่ะเราก็เลยอยากเอาเทศกาลมา merge กับคอนเทนต์ของเรา ทำให้มันขึ้น feed มากยิ่งขึ้นเอาลองสังเกตเวลาเราเล่น TikTok ในช่วงสงกรานต์เนี่ยมันจะมีแต่คอนเทนต์สงกรานต์ขึ้นมาเราก็เลยทำคอนเทนต์นี้เพื่อให้มันขึ้น feed มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วน target เราเนี่ยจะเป็นอายุ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ค่ะ ถามว่าทำไมถึงเป็น ยี่สิบห้า มันเป็นวัยทำงานพอดี แล้วก็อายุเยอะกว่านี้เขาจะชอบซื้อของฝากไปให้ผู้ใหญ่ที่บ้านกันอ่ะต้องบอกตรงๆเลยว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยน้อยมากที่จะซื้อของฝากเราเลยอยากจะเจาะกลุ่ม แต่ว่าซื้อได้นะอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยสามารถซื้อได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเจาะกลุ่มที่ทำงานแล้วมากกว่าค่ะ แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่ชอบเที่ยวโดยเที่ยวที่ภาคใต้ก็คือจะเป็นพังงากระบี่ภูเก็ตพวกนี้ค่ะ ซึ่งต่อไปนะคะจะเป็นพวกกลยุทธ์เนื้อหาแล้ว จะเป็นกลยุทธ์ของการตลาด แล้วก็ผลลัพธ์ของแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ งั้นเบอร์หนึ่งขออนุญาตส่งต่อให้เจ๊น้องแล้วกัน เมื่อยคอแล้ว
วันนี้เจ๊น้องพักร้อนค่ะ เจ๊น้องร่างสองมานะคะ ต่อไปเป็นกลยุทธ์เนื้อหานะคะ แน่นอนค่ะ กลยุทธ์เนื้อหาก็คือการเจาะกลุ่มลูกค้านะคะ การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะคะ ว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นใคร ก็คืออย่างที่เพื่อนได้บอกไปนะคะ จะเป็นวัยทำงานนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มที่ท่องเที่ยวในประเทศค่ะ กลุ่มครอบครัวนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้สูงวัยนะคะ ที่จะต้องไปเที่ยวที่ไหนก็จะต้องมีการซื้อของฝาก มาเที่ยวพังงาก็ต้องของดีของเด็ดพังงา ต้องเอาไปฝากญาติไปฝากเพื่อนนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็เลยสร้างสรรค์คิดสร้างสรรค์เนื้อหานะคะ ว่าจะเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ยังไงนะคะ โดยรูปแบบเนื้อหานะคะ ก็จะมีทั้งรูปภาพ อินโฟกราฟิก เป็นวิดีโอด้วยนะคะ แล้วก็ลงสามแพลตฟอร์มนะคะ มี Facebook TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ ตรงนี้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จนะคะ ตัวชี้วัดความสำเร็จก็จะมีการมี สาม เค พี ไอ นะคะ มี เค พี ไอ หนึ่งก็คือเพิ่ม engagement เพิ่มผู้ติดตามในช่องทาง ขออภัยค่ะ เพิ่มเพิ่มผู้ติดตามในช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ เค พี ไอ สอง นะคะ ก็เพิ่ม engagement ค่ะ แล้วก็ เค พี ไอ ที่สามนะคะ ก็เป็นการเพิ่มยอดเข้าชมวิดีโอนะคะ มีเป้าที่ ห้าพัน วิวนะคะ โดยเน้นไปที่ TikTok ค่ะ ตรงนี้เป็น Content Plan ของเรานะคะ คือกลุ่มเราเนี่ยจะวางแผนมาตั้งแต่วันที่สองนะคะ สอง แล้วก็ถึง ยี่สิบ เลยค่ะ วางแผนโดยใช้เครื่องมือ Meta Business นะคะ ในการวางแผนลงเป็นลำดับเป็นขั้นตอนตามช่วงเทศกาลช่วงตามลำดับวันนั้นเลยนะคะ ก็จะมีอย่าง สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับสงกรานต์แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างโพสต์ของเรานะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ Facebook ก็จะมี Facebook กับ Instagram ตั้งเวลาโพสต์เหมือนกัน แต่ว่ารูปแบบในการโพสต์แตกต่างกันนะคะ เพราะว่า Facebook จะมี layout รูปภาพของเขา แล้วก็ Instagram ก็จะมี layout รูปภาพของเขาอีกแบบหนึ่งนะคะ หน้าตา Facebook ก็จะประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นหลังบ้านข้อมูลหลังบ้านของเรานะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง แต่จำนวนจริงคือ หก คนนะคะ หก คนที่เข้าถึงในแพลตฟอร์ม Facebook นะคะ เป็นตัวเลขที่น้อยมาก แต่อย่าเพิ่งตัดสินนะคะ ไปดูแพลตฟอร์มอื่นกันก่อนนะคะ แพลตฟอร์ม Instagram นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะลงทั้งรูปภาพ คอนเทนต์รูปภาพ แล้วก็วิดีโอด้วยนะคะ จะบอกว่า Instagram เป็นที่น่าพอใจขึ้นมา มากกว่า Facebook เป็นอย่างมากค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลหลังบ้านนะคะ ทุกอย่างขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยค่ะ ก็จะมีตัวเลขที่การเข้าถึงจากเมื่อกี้ หก คน อันนี้ สองพัน นะคะ สองพัน ผู้เข้าชมนะคะ เพราะว่าแบบเป็นการวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าน่าจะ Facebook ไม่ค่อยนำส่งค่ะ Instagram คลิปเรียลนำส่งนะคะ ต่อไปเป็นข้อมูล TikTok นะคะ TikTok นี่ว้าวเลยค่ะ ทำคอนเทนต์แล้วออกมาว้าวเลยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหาค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลหลังบ้านนะคะ ข้อมูลหลังบ้าน ระยะเวลาตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ยี่สิบนะคะ มีการเข้าชมถึงเกือบหมื่นนะคะ เกือบหมื่นวิวนะคะ แล้วก็ยอดหัวใจอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ หัวใจเลยนะคะ แล้วก็มีคลิป มีคลิปที่เกิน เกิน เกิน เกินเป้านะคะ ก็คือหลักมีหัวยอดหัวใจเกิน หนึ่งร้อย นะคะ มากกว่า หนึ่ง คลิปนะคะ ช่องทาง TikTok เป็นช่องทางที่คอนเทนต์เราทำออกมาแล้วเข้าถึง เข้าถึงผู้ชมได้มากที่สุดแล้วก็ดีที่สุดค่ะ ค่ะ กลุ่มเจ๊น้องขย้อนขนนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอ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 บคุณอาจารย์ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณ ทางกรมการค้าภายในด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณมากครับสำหรับนักศึกษา เดี๋ยวรออยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอบคุณนักศึกษามากสำหรับเอ่อการนำเสนอ เดี๋ยวในส่วนของตัวตัวคลิป เดี๋ยวขอเปิดเป็นเต็มให้ดูนะครับอ่ะเชิญครับ
เดี๋ยวหนูให้ดูทีละแพลตฟอร์มก่อนนะคะ อันนี้เป็น Facebook นะคะ ก็คนติดตามยังมีแค่หกค่ะ เดี๋ยวนี้หนูจะให้ดูคร่าวๆนะ แล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็น Instagram ค่ะ ส่วนที่เรา represent เลยก็จะเป็น TikTok ค่ะ หนูจะเอาคลิปที่ mass ที่สุดมานะคะ
No sé qué pasó, que no contestas mis
แต่หนูอยาก present อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปช่วงสงกรานต์ที่หนูทำกันมาค่ะ เป็นคลิปนี้ หนูรู้สึกว่าอยาก represent คลิปนี้มากค่ะ อ่าคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวตลกกันเกินไป ที่จริงมันมีอีกนะคะ หนูอยากให้ดูอีกแต่ว่า
เชิญเลยครับ เอาตามสบายเลยครับ
ไม่เชื่อค่ะหนูหนูอยาก present มากหนูตั้งใจทำมากเลยค่ะ
อ่ะเอาเอาที่เอาที่โดดเด่นมาเลยครับหนึ่งอันมา
โดดเด่นนะคะ
โดดเด่นเลยเอาแบบโดดเด่นกรรมการต้องได้เห็นฉันต้องได้รางวัลตีน้อยต้องเข้า
อืม
กรรมการถึงขั้น search ใน TikTok เองค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
มีให้สแกนไหมครับ อันนี้อาจารย์เจเจคัดสรรมาเลยใช่ไหมกลุ่มแรกนี่คือกะปิดผนึกเลยใช่ไหมครับ
นี่ก็ตลกค่ะ
โอ๊ยไปไหนมาเนี่ยสายแล้ว ไปเล่นสงกรานต์มาเจ๊ โอ๊ยโตไหนยังเล่นสงกรานต์อีก โอ๊ย ขอโทษเจ๊ขอโทษ โตป่านนี้แล้วไร้สาระจริงๆเลยเด็กสมัยนี้ เย่เย่เย่ โอ๊ยไป
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ
อ่าอย่าเพิ่งครับอ่ารอรอก่อนรอก่อนรอก่อนอาจารย์มีคำถามเพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อเป็นข้อมูลให้คะแนนน้อยลงนะครับ <laughs> เริ่มรู้สึกมีความหมั่นไส้เล็กน้อย <laughs> สำหรับอาจารย์เจเจนะครับ นักศึกษาคิดว่าช่องทางใดแพลตฟอร์มใด ตอบโจทย์ร้านเจน้องมากที่สุดและใจเย็นใจเย็นนี่คำถามมิสแกรนด์และเพราะอะไร
หนูมั่นใจว่าเป็น TikTok อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าต้องบอกก่อนปัจจุบันเนี่ยแพลตฟอร์ม TikTok เป็นแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งแล้วที่มีคนเล่นมากที่สุดค่ะ หนูเลยคิดว่าการที่ทำคลิปเนี่ยอย่างคลิปที่ให้ดูเมื่อกี้เลยไม่ใช่การนำเสนอขายอย่างเดียว เป็นการทำคอนเทนต์เล็กๆ อาจจะมีกิมมิคในการเอาสินค้าเนี่ยมาวางให้เห็นหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้ เพราะว่าทางเราเนี่ยได้มีการเขียนแคปชั่นมีลิงก์ให้กดที่เพจหรือว่ามีตอนนี้ยังไม่มีตะกร้าเพราะว่าทางเราคุยกับทางเจนองแล้วเขายังไม่สะดวกที่จะปักตะกร้าเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยเราเลยไม่อยากที่จะไปยุ่งถึงขั้นจุดนั้นใช่ค่ะ
ตอนนี้คลิปใน TikTok มีทั้งหมดกี่คลิปครับ
ยี่สิบค่ะทำไว้ยี่สิบคลิป
ยี่สิบคลิปนะครับ
ยี่สิบสองค่ะ
เอามา ยี่สิบสองผมอีกนิดนึงนะครับ
อ่ายี่สิบสอง
มาเป็น ยี่สิบสอง แล้วครับท่านคณะกรรมการ
ใช่ลงทุกวันค่ะตอน
คำถามอีกคำถามเป็นคำถามสุดท้ายครับ ทำไม Facebook ถึงไม่ตอบโจทย์ครับ และเพราะอะไร ตอบแบบมิสแกรนด์ครับ
ถ้าหนูอ่ะความคิดส่วนตัวคิดว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ยังไม่ค่อยอ่าดันโพสต์หรือว่าถ้าไม่มีมีการยิง ad อ่ะต้องบอกก่อนเดี๋ยวนี้มันการที่ทำให้โพสต์ขึ้นเนี่ยยิง ad เนี่ยเป็นส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากเลยแต่ทางเราไม่ได้ยิง ad ด้วยแล้วก็เป็นคอนเทนต์เนื้อหาเนี่ย Facebook อ่ะมันส่วนใหญ่คนที่เล่นอาจจะเป็น gen ที่มากกว่าเอ่อ Gen X Gen Y Baby Boomer เล่นซึ่งคอนเทนต์เนี่ยเราชอบเจาะไปทางกลุ่ม Gen Z กลุ่มที่ยังเพิ่งเข้าเข้าถึงค่ะ
พอครับเดี๋ยวคะแนนเยอะเกินไปครับ
อ้าวค่ะ
อาจารย์ถามคำถามให้คะแนนน้องนะคะ
หักคะแนนครับเพราะว่าเป็นกลุ่มตรงข้ามเป็นเป็นของ section อื่นคำถามสุดท้ายอาจารย์นี้เป็นข้อสงสัยจริงๆจากจากที่ดูอันนี้ไม่อาอาจารย์ไม่เข้าใจทำไมวิวของตัวสองคลิปแรกถึงได้สูงกว่าในเมื่อเฉลี่ยแล้วมันสามร้อยกว่าหมดทำไมสองคลิปนี้ถึงได้มีวิวที่สูงกว่าในความคิดเห็นของนักศึกษาเป็นเพราะอะไรครับ
ในความคิดเห็นนะคะหนึ่งเลยตอนสร้างมาเนี่ยคลิปที่มียอดวิวสูงมากๆมันจะอยู่คลิปนี้ค่ะลงคลิปเป็นคลิปแรก
คือเปิดวนดูเอง
เป็นคลิปแรกไม่ค่ะ
<laughs> โอเคครับ
หนึ่งเลยเป็นคลิปแรกและทางกลุ่มเราช่วยๆกันแชร์ด้วยให้คนอื่นได้เห็นก่อนแล้วก็คลิปนี้คลิปเอ่อที่เป็นคอนเทนต์นี้นะคะเราเอาง่ายๆเราเอาคอนเทนต์คนอื่นมาด้วยแหละมาแล้วทำให้มันเป็นเกี่ยวกับธุรกิจของเราอ่ะมันมันเป็นคอนเทนต์ที่สนุกอยู่แล้วเราก็เลยมาทำให้เกี่ยวข้องกับของเรามันเลยคนดูเยอะค่ะ
อืม อ่า ยังหักคะแนนไม่ได้เลยต้องขอฝากเป็นที่พึ่งของคณะกรรมการแล้วครับช่วยผมหน่อยครับ
ก็ดีมากนะคะอันเนี้ยชมชื่นชมเลยแล้วก็น่าสนใจมากด้วยนะคะ
ดีมากด้วย
น้องๆเตรียมตัวมาดีมาก คือชื่นชมแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจมากๆเลยที่พยายามทำมา ยี่สิบ กว่าคลิปเนี่ย มันน่าสนใจทุกคลิปเลยอะถึงขั้น search เองอะค่ะ
เสือดูเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ search จริงๆ search เลยว่า
อื ม
เอ๊ะมันมันมีจริงใช่ไหม เพราะตอนแรกดูหลัง
เจเจก็ยิ้มแก้มปริเลยครับตอนนี้
ดูดูข้อมูลที่น้องเอา present หลังบ้านนะคะเราก็เลย
อ่าฮะ
นั่งคุยกับมันจริงใช่ไหมอะไรก็เลย search
มันจริงใช่ไหมไม่เชื่อ
ใช่ ไม่หมายหมายถึงว่าเขาทำจริงใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าที่ชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือน้องพยายามสร้างตัวตนเจ๊น้องให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาจะได้
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อืม ซึ่งเราได้มีการคุยกับเจ๊น้องเองไหม
คุยกับเจน้อง
แล้วเขาอนุญาตไหม
อนุญาตค่ะคุยกับเจ้าของร้าน
อนุญาต แล้วเขารู้ไหมว่า character เขาจะเป็นแบบนี้
เจ๊น้องเป็นอย่างนี้เหรอ
แน่นอนว่ารู้ค่ะหนูแบบหนูส่งลิงก์ TikTok ให้เขาแล้วเขาโอเคค่ะใช่
อ่า
เจ๊น้องก็ผมฟูๆอย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะเจน้องตัวจริงทรงซอหมายถึงสวยสวยเลยสวยมาก
อ๋ออ๋อ สวยโอเคสวยต้องสวยนะ
อืม
อันนี้เขาเขาเขารู้จักกันอยู่นะครับต้องสวย
เพื่อนบอกว่า
ไม่ใช่ทรงซ้อนะ
เพื่อนบอกว่าอย่าอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเดี๋ยวโดนหักคะแนน
<laughs>
ถือว่าถ้าสมมุติว่าเขาเอาไปต่อยอดเนี่ย มันก็ได้จริงๆ เพราะว่า character มันเริ่มชัดแล้ว
ใช่
มันเริ่มชัดแล้วว่าเป็นคนใต้ที่เป็นผมหยิกอ่า อย่างเงี้ยมันก็เริ่มชัดแล้ว ถ้า present วันนี้นะ ตัวเจ๊น้องพูดภาษาใต้พี่ให้เต็มเลย
อ่ะหนึ่งคำครับ
มันมีเจ๊น้องตัวจริงอยู่ค่ะเขานั่งอยู่ตรงนู้นแต่เขาไม่มา present ของเขาทำสไลด์เยอะแล้วเบอร์หนึ่งก็เลยมาพูดแทนเอง
อ๋ออ่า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 เดี๋ยวจะได้คะแนนมากเกินไป คนใต้จะคนกรรมการใต้จะลองพูดดูไหมครับ อ่ะพี่พี่เพิ่งจะคอมเมนต์ภาษาใต้ไหมครับ
ไม่ได้อะ
อ่ะเชิญครับ
พี่ตอนแรกอะพี่เป็นคนทำฟาร์มเอาท์เลทพี่จะงงเลยว่าเฮ้ยเจ๊น้องอะคือบุคลิกอย่างนี้เป็นคนอย่างนี้เหรอ <laughs> คือแบบที่พี่รู้อะคือเขาไม่ใช่เขาทรงซ้อเออแล้วทำไมน้องถึงแบบว่าจับเนี่ยบุคลิกอย่างนี้จับคนอ่าตัวอ้วนๆหน่อยผมหยิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไร
อ่าอ่าเราอยากรู้
คำว่าเจ๊เนี่ยพูดถึงเนี่ยมันต้องนึกถึงปะคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเป็นป้าๆที่เขาเดินเนี่ยเนาะที่แบบผมฟูๆหรือว่าแบบเป็นทรงแบบเงินเยอะๆพกกระเป๋าตังค์แบบเดินในตลาดหนูคิดอย่างนั้นเลยแบบคำแรกที่ขึ้นมาในหัวเขาว่าเจ๊มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ impression ครั้งแรกเลยที่เจ๊อะไรอย่างนี้
นี่นี่มีภาษาอังกฤษเข้ามาช่วยด้วย <laughs> ได้คะแนนโดนหักคะแนนตรงนี้แหละ <laughs> อ่ะเชิญครับคณะกรรมการมีเพิ่มเติมไหมครับ
มันต้องชมอีกว่า มีการสร้าง brand identity ให้แบบว่าคนมันเข้าถึงง่าย มีการจดจำนะฮะว่าเจ๊น้องเนี่ยจะต้องแบบนี้แหละที่อยากจะมาซื้อเนาะที่คนจะจดจำได้ดี
อ่าฮะ
แล้วก็แต่ว่าเออนิดนึงว่าไอ้ตรงของฝากต้องเจ๊น้องถ้ามันแบบเพิ่มอะไรแบบว่าเป็นเป็นภาษาใต้อะไรเข้าไปในคำอ่าคำมันอะไรเงี้ยของฝากพังงาอร่อยจังฮู้มาอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีคลิปที่พูดคำนี้ด้วยนะคะ <laughs> อยาก
เออถ้า
อ่าเปิดเลยครับเปิดเลยเอาคะแนนไปเลยครับเอาให้สุดเลยครับกลุ่มนี้กลุ่มหลังๆลำบากแล้วตอนนี้
ดู
สินค้าจากเจ๊
<laughs> เหนื่อยแล้ว
น้องเจ๊น้องเจ๊น้องโอเคมาเริ่มจากสินค้าตัวแรกเลยนะขนมพริกไทยอืมกลิ่นพริกไทยถึงมากกลิ่นพริกไทยคือดีต้องไปลองต่อมาน้ำพริกกุ้งเสียบของเจ๊จะมีช้อนขอช้อนหน่อยลูกน้องเบอร์หนึ่งดีมากดีมากกุ้งเป็นตัวตัวดูกุ้งดีของดีต่อมาขนมเต้าโฟอืมรูปร่างดีแกะไม่ออกเฮ้ยเบอร์หนึ่งมาแกะเก่งมากอืมอร่อยมากนะไปแน่นๆไปเลยของฝากจากพังงาร้านเจ๊น้องอย่าลืมสินค้าจากเจ๊น้องเจ๊น้องเจ๊น้องเลิศมากสินค้าจา เจ๊น้อง
อืมไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ
เป็น keyword ที่อยากพยายามให้ดูคลิป
ถ้าวันนี้ใส่วิกมาคงจะดี มีด้วยแต่ไม่ใส่นะครับ มีท่านใดเพิ่มไหมครับ อ่าอ่าโอเค
สีแดงเป็นสีที่อ่ะเกี่ยวกับอาหารเนี่ยสื่อถึงความน่ากิน แน่นอนถ้าเราเป็นสีฟ้าน่ะไม่น่ากิน
อะไรวะ เอาไม่เป็นไรสำหรับในการนำเสนอของนักศึกษาที่มีการ dead air เกิดขึ้นจริงๆ อยากจะบอกท่านคณะ
เป็นจิตวิทยาทางสีค่ะ
แต่จริงจริงๆที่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 นักที่นักศึกษาเขาได้ dead air มีช่วงหนึ่งมันเป็นเทรนในยุคนี้นะครับ เป็นเทรน
ใช่ค่ะ ให้คนเอ้ยสงสัยว่า
เป็นเป็นเทรนเจ็ดวิของทางดารานักร้องที่เขานำนะครับไงไงก็ฝากอย่าหักคะแนนนักศึกษาด้วย ก็อ่ะมีเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ขออนุญาต ก็สมแล้วที่เป็น Marketing เอ็ม เค ครับ เออผมมีประเด็นอยู่นิดนึงนะฮะเจ๊น้องน่าจะมาผิดทางนะ ถ้าคนเนี้ยเขาเอาน้ำพริกกุ้งเสียบถือในมือแล้วเปิดเฟซเองอะเจ๊น้องเจ๊งเลยนะ
ยังไงอ่ะ <laughs>
นี่นี่คือข้อดีและข้อเสียนะ เพราะว่าถ้าเกิดน้องไม่อยู่ เจ๊น้องจะทำยังไง
เออ
อันนี้เป็นประเด็นเหมือนกันนะ เพราะว่าเพราะว่าเอ่อ inner อะไรต่างๆได้ แล้วก็เข้าถึงชนชั้นเขาเรียกว่าระดับรากหญ้า เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ตัวเขา อันนี้อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่ง แล้วก็ขอเสริมนิดนึงครับว่า จริงๆข้อมูลเรื่อง marketing เนาะอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้คือ
อืม ครับ
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เฟซแล้วก็แบบมัน mass แล้วก็แบบทำให้มันเห็นภาพจริงๆ มันค่อนข้าง real แล้วน้องบอกว่าน้องใช้ TikTok ใช่ไหมฮะกับ Reel ไม่ต้องเน้นขายก็ได้ แต่ก็สุดท้าย sales force ก็ต้องมี สุดท้ายไม่ว่าจะพูดอะไรต่างๆก็ตาม ก็ต้องขายปิดกับขายนะในฐานะนักการตลาดและ
ต้องขาย
marketing และนักการขาย ฉะนั้นกลับไปที่ base of origin ก็คือว่าเต้าซอคืออะไร อ่า เราอาจจะต้องมีภาพคลิปหนึ่งที่บรรยายให้เห็นว่าร้านเนี้ยเอาฟาร์ม outlet มาจากอะไร เจ๊มาจากตรงไหน แต่อันเนี้ยค่อนข้างดีนะเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยแต่ต้องบอกเจ๊เขาว่าถ้าน้องไม่อยู่อ่ะเขาต้องทำยังไงต่อ พี่ว่าเขาน่าจะต้อง
ก็ต้องฝากคุณพึ่งไปแจ้งเจ๊น้องว่าให้รับนักศึกษาไปทำงานเลย
ใช่ อ่า แล้วปัญหาของเจ๊น้องคืออะไรรู้ไหมฮะ เจ๊จะไม่ได้ขายของหรอก เจ๊จะได้ค่าคลิป เพราะว่ามันมันจะได้วิวคลิป มันจะไม่ได้ขายของกัน <laughs> ก็เน้นขายด้วย แต่ว่าจริงถูกมาถูกทางเนี่ยขอบคุณมากครับ
ก็ฝากทางกรมการค้าภายในฝากรับนักศึกษาไปทำงานกับเจ๊น้องด้วยอีกสักหนึ่งกลุ่มนะครับ มีท่านใดเพิ่มไหมถ้าไม่มีเพิ่มเดี๋ยวจะไปลำดับถัดไปนะครับยังไงขอบคุณมากครับเจ๊น้องครับเจ๊น้องหนึ่งและเจ๊น้องสองครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับอาจารย์เจเจเปิดตัวมาด้วยกลุ่มขนาดนี้กลุ่มหลังๆของอาจารย์เจเจจะต้องเครียดไหมเนี่ย ไม่เครียดหรอกเพราะอาจารย์เจเจคัดมากับมือนะครับ